はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซังครับผมกำลังเข้าสู่เกม pso2 หรือ PHANTASY STAR 2 นะครับ และในคลิปข้อมูลเบื้องต้นใน part ที่ 16 นี้ผมก็จะมาสอนถึงวิธีการหาเงินอีกวิธีหนึ่งกัน ซึ่งความจริงวิธีนี้นะครับ ตอนแรกผมคิดว่าผมเคยสอนไปแล้ว แต่พอย้อนกลับมาดูอีกทีนึงปุ๊บ เอ้ายังไม่เคยสอนนี่นา ก็เลยจะมาสอนกันใน part นี้นะครับ นั่นก็คือการหาเงินกับ NPC ที่อยู่ในฟังก้าคาเฟ่แห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นคุณปู่ใจดีที่นั่งอยู่ตรงนี้เลยนะครับ จะเป็น NPC ที่มีชื่อว่ายาคิสุซึ่งในเซิร์ฟ NA จะใช้ชื่อว่า NPC เยอร์กีดนะครับ
何かあるかい？
แล้วก็มาคุยกับ NPC เยอร์กีดนะครับ จากนั้นเราก็มาดูที่หัวข้อแรกก็จะเป็นตัว Quest Calendar ซึ่ง NPC คนนี้นะครับ จะมี Quest Calendar ทั้งหมด 6 Quest ด้วยกัน ซึ่งแต่ละ Quest นะครับ มันจะเป็น Quest ที่จะให้เราไปหาไอเทมตามดวงดาวต่างๆ ทั้งหมด 6 ดาว มาทำการส่งให้กับ NPC คนนี้นะครับ โดยแต่ละ quest นั้นเราจะได้ของรางวัลเป็น Meseta 100,000 Meseta เลยนะครับ หมายความว่าถ้าส่งครบ 6 quest เนี่ย เราจะได้เงินมาทั้งหมด 600,000 Meseta นะครับ โดยไอเทมทั้ง 6 อย่างนะครับ ก็จะเป็นไอเทมตามนี้
うん、またね。
โอเค ก็จะเป็นไอเทมทั้ง 6 อันนี้นะครับ โดยเริ่มจาก quest แรก quest แรกจะให้หาไอเทมชิ้นนี้มานะครับ ก็จะเป็นเห็ดสีม่วง ซึ่งก็คือนาเบรุทาเกะ จะเป็นเห็ดที่อยู่ที่ดาวนาเบริอุสนะครับ ถัดมา quest ที่ 2 ก็จะเป็นไอเทมชิ้นนี้ มันจะเป็นอาร์รัสเกีย Dragon Scale หรือก็คือเกล็ดของมังกรของดาวอาร์มูรัสเกียนะครับ ถัดมา quest ที่ 3 ก็จะเป็นลิลิป้าโชกิหรือก็คือเสื้อกั๊กของชนเผ่าลิลิป้านะครับ ถัดมา quest ที่ 4 ก็คือจะเป็นเปลือกหอยสีฟ้าอันนี้ ก็คือโวพาลู shell นะครับ หรือก็คือเปลือกหอยจากดาวโวพาลู แล้วก็ถัดมา quest ที่ 5 ก็จะเป็นฮารุโคตัน fragment หรือก็คือเศษหินจากดาวฮารุโคตันนะครับ แล้วก็สุดท้าย quest ที่ 6 ก็จะเป็นขวดสีเขียวอันนี้อากิบิน หรือก็คือขวดเปล่าจาก map ดาวโลกนั่นเองนะครับ โดยไอเทมทั้ง 6 อย่างนี้นะครับ เป็นไอเทมที่เราได้จากการขุดดินตามดวงดาวต่างๆ ทั้งหมด 6 ดวง เราก็สามารถหาไอเทมพวกนี้มาทำการส่งให้กับ NPC ยากิสุได้นะครับ โดย 1 quest เราใช้ไอเทมแค่ชิ้นเดียวในการส่งด้วยนะครับ โอเค กลับมาคุยอีกรอบหนึ่ง
何かあるかい？
ก็จะเป็นทั้ง 6 quest นี้นะครับ โดยที่จะหาไอเทมแค่ชิ้นเดียว มาทำการส่งแล้วก็ได้เงินมา 100,000 Meseta เลย แล้วก็ quest ทั้งหมดนี้นะครับ จะเป็น quest ที่เราสามารถทำซ้ำได้เรื่อยๆด้วย แต่ว่าจะมีระยะเวลาในการรี 166 ชั่วโมง นับตั้งแต่ตอนที่เราส่ง quest อันนี้ไปนะครับ หรือก็คือประมาณ 1 สัปดาห์ เราส่งวันนี้ของสัปดาห์นี้ ในสัปดาห์ถัดไปเราก็สามารถหาไอเทมพวกนี้มาทำการส่งให้กับ NPC คนนี้ซ้ำได้เรื่อยๆ หมายความว่าเราสามารถหาเงินได้ 600,000 Meseta จากการทำ quest Calendar กับ NPC คนนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องการหาไอเทมทั้ง 6 อย่างนี้นะครับ โดยไอเทมทั้ง 6 อย่างนี้จะเป็นไอเทมที่เราสามารถหาได้จากการขุดดินในดาวแต่ละดวงไปนะครับ ซึ่งทีนี้สำหรับผู้เล่นมือใหม่เนี่ยก็อาจจะงงกับคำว่าพื้นที่กับในเรื่องของดวงดาวนะครับว่ามันมีดาวอะไรบ้างและเราก็ต้องไปหายังไง ซึ่งวิธีการหานะครับเราได้จากการขุดดินเท่านั้น ซึ่งการขุดดินกับการตกปลาระบบในเกมนี้จะถูกเรียกว่า gathering นะครับ ซึ่งระบบ gathering เราสามารถทำได้ที่ Quest Free Field เท่านั้นอ่ะก่อนอื่นเราก็มาคุยกับ NPC ตรง Quest Counter นะครับ
こんにちは。
จากนั้นก็เลือกไปที่หัวข้อ Main Quest แล้วก็เลือกไปที่ตัว Quest Free Field นะครับ ซึ่ง Quest Free Field มันจะมี Quest ที่จะมีสัญลักษณ์เป็นวงกลมสีเขียวแบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการบ่งบอกว่า quest นี้มันจะมีเกี่ยวกับระบบ Gathering ซึ่งก็จะเป็นการขุดดินกับการตกปลาที่ map แบบนั้นได้ ซึ่งทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงทีละไอเทมก่อน เริ่มจากไอเทมอันแรกก็คือจะเป็นเห็ดสีม่วงจากดาวนาเมริอุสนะครับ ซึ่งดาวนาเมริอุสใน patch ปัจจุบันมันจะมี 3 พื้นที่ที่เราสามารถไปขุดหาได้ ก็คือจะเป็น map forest map ป่าอันนี้ ถัดมาก็จะเป็น map tundra map หิมะ แล้วก็อันที่ 3 จะเป็นในเรื่องของ map ruin หรือซากปรักหักพังอันนี้นะครับ โดยทั้ง 3 แบบนี้คือ map ของดาวนาเบริอุสเพื่อนๆจะไปหาเห็ดสีม่วงจากทั้ง3แบบนี้จะแบบไหนก็ได้ก็สามารถเลือกไปได้ตามสะดวกเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาไอเทมที่ 2 ก็จะเป็นเกล็ดมังกรจากดาวอามูดัสเกียนะครับ ได้จากการขุดดินเหมือนกัน ก็จะเป็น map ลาวา จะมี map skyscape แล้วก็ map Sanctum นะครับ ก็คือจะเป็น 3 แบบนี้จะเป็นดาวอามูดัสเกีย สามารถไปหาในเรื่องของเกล็ดมังกรได้ ถัดมาไอเทมที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นเสื้อสีเหลืองของชนเผ่าลิลิป้า ก็จะอยู่ที่ดาวลิลิป้า ก็จะมีการแบ่งเป็น3พื้นที่ ก็คือจะเป็นพื้นที่เขตทะเลทรายเขตแรก พื้นที่ map ใต้ดิน แล้วก็เป็นพื้นที่ในเรื่องของตัว map เหมืองอันนี้นะครับสามแบบนี้คือดาวลิลิป้าสามารถไปขุดหากันได้ ถัดมา quest ที่ 4 ก็คือจะเป็นของดาวโวพาลูก็คือตัวเปลือกหอยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ map ทะเล map ทะเลที่ว่าก็จะมีเป็นทะเลอันนี้ที่เราจะเจอกับบาโรดอนนะครับ แล้วก็มีใต้ทะเล แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น map ซากโบราณสถานของ map ดาวโวพาลูนั่นเองสามแบบนี้นะครับ สามารถไปหาในเรื่องของเปลือกหอยได้ จากนั้นถัดมา quest ที่ 5 ก็จะเป็นดาวฮารุโคตันที่เราต้องไปหาตัวหินมานะครับ ก็จะมีอยู่2 map ที่เราสามารถไปได้ ก็คือจะเป็น map ของเมืองยักษ์สีขาวกับยักษ์สีดำ2 quest นี้นะครับ สามารถหาตัวหินตัวอะไรนะฮารุโคตัน fragment ได้ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นขวดเปล่าจาก map ดาวโลก ก็จะมี2 map จะเป็น map ในเรื่องของโตเกียวกับ map ของลาสเวกัสนะครับ นี่คือquest ที่ 6 ที่เราต้องไปหาในเรื่องของตัวขวดสีเขียวมา อันนี้ก็คือวิธีการแยกนะครับว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ของดาวอะไรและเราสามารถหาไอเทมอะไรได้บ้างต่อไปก็คือเป็นการไปหาไอเทมใน map แบบนั้นนะครับ ซึ่งในกรณีนี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็น quest แรกให้ดูกันละกัน นั่นก็คือ map ป่าที่เราจะไปหาในเรื่องของตัวเห็ดนาเบรุทาเกะนะครับ โอเค ลงมาใน quest เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งทีนี้การที่เราจะมาขุดดินหรือจะมาตกปลานั้น เราจะลงระดับอะไรของตัว quest ก็ได้นะครับ อย่างเช่นกรณีนี้ผมเลือกเป็นระดับ normal มาลงเลย แล้วก็การที่เราจะมาตกปลากับขุดดินนั้น เราก็ต้องมีเรื่องเกี่ยวกับ stamina นะครับ ซึ่งก็สามารถเช็คได้จากกรอบหน้าต่างตรงนี้นะครับ มันจะมีการบอกอยู่ว่าในเรื่องของการขุดดินนั้น ตอนนี้เราเป็นเลเวลอะไร แล้วก็จะมี stamina อยู่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งการที่เราจะทำ action เกี่ยวกับการขุดดินกับการตกปลาต้องใช้ 10 stamina ต่อครั้งด้วยนะครับ ซึ่งมันจะเต็มที่อยู่ที่ 100 ใช่ไหมหมายความว่าเราสามารถตกปลาได้ 10 ครั้งกับขุดดินได้ 10 ครั้งในการมาแต่ละครั้งนะครับ ซึ่งทีนี้บางคนอาจจะไม่เห็นกรอบหน้าต่างตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถไปทำการตั้งค่าได้ โดยการมาที่ตัวฟันเฟืองตรงนี้ เลือกไปที่หัวข้อที่ 3 Option นะครับ และมันจะเป็นหัวข้อใหญ่ทางขวาอันที่ 3 ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเมนู ตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวกรอบหน้าต่างเกี่ยวกับตัว gathering อยู่ด้วย ซึ่งถ้าหากว่าใครที่ไม่มีขึ้นเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็กดตกลง เห็นไหมครับว่าตัวกรอบ stamina เมื่อกี้นี้มันหายไปแล้ว ก็คือถ้าหากว่าใครที่ไม่มีแบบนี้นะครับ ก็สามารถมาทำการตั้งค่าตรงนี้ได้ ให้มันปรับเป็นสรุปเพื่อทำการโชว์ในเรื่องของกรอบ stamina แบบนี้ เราจะสามารถเช็คในเรื่องของตัว stamina ของการขุดดินกับตกปลาได้นะครับ โอเค ทีนี้เนื่องจากว่าไอเทมที่เราจะมาหานะครับ มันเป็นไอเทมที่ได้รับจากการขุดดินใช่ไหมซึ่งอันนี้ก็จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆให้กับผู้เล่นนะครับ ก็คือถ้าหากเพื่อนๆอยากจะมาหาของจากการขุดดิน แนะนำว่าให้ไปทำการตกปลาก่อนนะครับ ก็คือให้เราทำสิ่งตรงกันข้าม ถ้าหากเพื่อนๆจะมาหาปลาหรือหาอะไรจากการตกปลาก็ตาม ก็ให้ไปขุดดินก่อน เพราะว่าเราจะทำให้มันเกิดในเรื่องของ fever นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวผมจะขอทำการตกปลาให้ครบจนกว่าจะ fever ก่อน โอเค ทำการเกิด fever เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ fever เนี่ย มันจะเป็นเหตุการณ์ที่เราจะได้รับในเรื่องของจำนวน แล้วก็เพิ่มอัตราการได้ที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะมาขุดดินหาที่จากการขุดดินเนี่ย ก็ควรทำการตกปลาจนกว่าจะ fever ให้ได้นะครับ แล้วเราก็มาทำการขุดดินกัน ครั้งที่1อันนี้ได้ในเรื่องของข้าวมา ครั้งที่2ได้มะเขือเทศมา ครั้งที่3อันนี้ได้หินของนาเบลูล็อกมานะครับ ต่อไปได้หินอีกแล้ว <laughs> รู้สึกว่าดวงไม่ค่อยมีนะเนี่ย ได้มะเขือเทศมา ต่อไปได้ข้าวอีกแล้วเหลืออีก4ครั้งนะครับ จริงได้หินอีกแล้วเจริญ <laughs> รู้สึกว่าดวงไม่มีนะเนี่ย โอเคได้อะไรนะได้มะเขือเทศมา ได้หินอีกแล้วแล้วครั้งสุดท้ายตึง ทดาได้มะเขือเทศมี one more ทีหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ได้หินมาอีกอันหนึ่ง <laughs> ซึ่งนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับดวงนะครับ ซึ่งบางครั้งถ้าใครที่ไม่อยากจะมาสุ่มดวงเนี่ย ก็สามารถหาในเรื่องของอาหารมากินได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวกลับไปที่ฟังก้าคาเฟ่ก่อน โอเค กลับมาที่ฟังก้าคาเฟ่กันอีกครั้งนะครับ แล้วเราก็มาที่ร้านค้าตรงนี้เลย ก็จะอยู่ใกล้ๆกับร้านค้าที่เป็นการแลกแหวนนะครับ จะเป็นร้านค้าเกี่ยวกับการแลกอาหาร ซึ่งการแลกอาหารที่ว่านี้นะครับ เราจะต้องไปหาในเรื่องของวัตถุดิบ ก็คือวัตถุดิบที่เราได้รับจากการขุดดินกับตกปลา เราสามารถมาใช้ในการแลกอาหารได้ ซึ่งอาหารจากร้านค้าอันนี้นะครับ มันจะมีการเพิ่มเกี่ยวกับ status หรือไม่ก็จะเป็นการ buff การเพิ่มได้ไอเทมจากการที่เราไปขุดดิน หรือไม่ก็เป็นการตกปลานั่นเอง ซึ่งทีนี้นะครับไอเทมทั้งหมดที่อยู่เกี่ยวกับการขุดดินกับตกปลา มันจะเป็นไอเทมที่มีการแบ่งเป็นขนาดกับแบ่งเป็นประเภทอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งแต่ละไอเทมเนี่ยมันก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันไป มีประเภทที่แตกต่างกันไปด้วย ซึ่งทีนี้ถ้าหากว่าใครที่อยากจะเน้นการได้ไอเทมที่ไหนเนี่ย ก็ต้องมีการแลกอาหารมา แล้วก็เป็นการกินเพื่อเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์การได้ในเรื่องของไอเทมประเภทหรือขนาดนั้นๆนั่นเองนะครับ ซึ่งไอเทมทั้ง 6 อย่างที่เราใช้ในการส่ง quest เนี่ย มันเป็นขนาดกับประเภทอะไรบ้าง ก็เริ่มจากตัวเห็ดอันนี้ก่อนกันละกันนะครับ เห็ดนาเบรุทาเกะจะเป็นเห็ดที่จัดว่าเป็นไอเทมขนาดกลาง แล้วก็เป็นประเภทผักนั่นเอง ส่วน 5 อันที่เหลือนั้นจะเป็นประเภทไอเทมอื่นๆทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าขนาดเนี่ยจะแตกต่างกันไป ซึ่งตัวเห็ดนาเบรุทาเกะกับโอพารุ shell หรือเปลือกหอยจากดาวโอพารุนะครับ จะเป็นไอเทมขนาดกลางในเรื่องของขวดสีเขียวกับชุดลิลิป้า 2 อันนี้จะเป็นไอเทมขนาดเล็ก และเกล็ดมังกรกับชิ้นส่วนดาวฮารุโคตันจะเป็นไอเทมขนาดใหญ่นะครับ แต่จะมีแค่เห็ดอะไรอันเดียวที่จะเป็นประเภทผัก ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นประเภทไอเทมอื่นๆนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของอาหารกัน
おう、らっしゃい。
อาหารที่เราแลกกับ NPC คนนี้อย่างที่บอกไปว่าเราก็ต้องไปหาวัตถุดิบที่เราได้รับจากการขุดดินหรือไม่ก็ตกปลาแล้วก็ใช้จำนวนเงินส่วนหนึ่งในการแลกอาหารชิ้นนั้นมานะครับ ซึ่งอาหารแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีการได้รับ buff ที่แตกต่างกันไป อย่างเช่น อันแรกสุดเนี่ยจะเป็นสลัดมะเขือเทศป่า มันจะมีการ buff เกี่ยวกับการได้ผักมากขึ้น 200% นะครับ หรือก็คือจากเดิมที่ไม่ได้มีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์อะไรเนี่ย ถ้าเรากินอันนี้ไปปุ๊บ โอกาสที่เราจะได้ไอเทมประเภทผักมันก็จะมากยิ่งขึ้นตามไปด้วย แล้วก็จะมีโอกาสเกิดเกี่ยวกับ one more เพิ่มขึ้นอีก 5% ประมาณนี้นะครับ ซึ่งอาหารแต่ละอันเนี่ยมันมี buff ที่แบบโอ้เยอะมากเลย บางอันเพิ่มขนาด บางอันเพิ่มในเรื่องของประเภทชิ้นนี้ ประเภทปลาบ้าง ผักบ้าง หอยบ้าง นู่นนี่นั่นโน่น ซึ่งมันแบบว่าค่อนข้างจะเยอะมาก แต่อันที่ผมแนะนำนะครับ ถ้าหากใครที่จะไปหาเรื่องเกี่ยวกับตัวเห็ดเนี่ย ก็คือจะเป็นอันแรกนี่แหละที่มีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์การได้ไอเทมประเภทผักมากขึ้น 200% โดยการใช้มะเขือเทศป่าที่เราหาได้แบบเมื่อกี้นี้นะครับ แค่ 10 อันในการแลกเท่านั้นเองก็สามารถแลกอาหารชิ้นนี้ได้แล้ว แต่ถ้าหากเป็น 5 อันที่เหลือเนี่ย อันที่ผมใช้บ่อยๆ ก็คือจะเป็นไอเทมตัวนี้นะครับ มันจะเป็นมากิไกโนซาลาดะ มันจะเป็นสลัดที่จะมีการเพิ่มการได้รับไอเทมประเภทอื่นๆ บวก 400% เลยนะครับ เรียกได้ว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างจะเยอะมาก แล้วก็มีการเพิ่มโอกาสได้ one more อีก 5% ด้วย แต่การได้ไอเทมชิ้นเนี่ยก็จัดว่าใช้ไอเทมที่ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน ซึ่งเอาความเป็นจริงแล้วนะครับ ถ้าหากใครที่ไม่ได้รีบร้อนมากเนี่ย ก็ค่อยๆทำการขุดดินไปตกปลาไปก็ได้ โดยแบบไม่ต้องกินอาหารก็ได้ ซึ่งวิธีการกินอาหารเนี่ยก็คือจะเหมาะสำหรับคนที่อยากจะเร่งการได้ไอเทมชิ้นนั้นซะมากกว่านะครับ โอเค ลงมาใน quest กันอีกรอบนึงนะครับ ซึ่งอันนี้ก็มีการเปลี่ยนตัวละครกันสักเล็กน้อย เนื่องจากว่าเมื่อตะกี้นี้มีการใช้ stamina ไปจนหมดแล้วนะครับ ซึ่ง stamina ที่เกี่ยวกับการขุดดินกับการตกปลานั้น มันจะมีเต็มที่ให้ 100 stamina นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามีการใช้งานไปได้บางส่วน มันก็จะมีการค่อยๆฟื้นในเรื่องของ stamina ขึ้นมา ซึ่งจะมีการฟื้น stamina นะครับ 1 หน่วยทุกๆ 3 นาที หมายความว่าถ้าเราใช้ไปจนหมดเนี่ย กว่าจะฟื้นกลับมาเต็ม 100 นั้นต้องใช้เวลาไปทั้งหมด 300 นาที หรือก็คือ 6 ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือ stamina เนี่ยมันจะแยกกันไปตามแต่ละตัวละครนะครับ หมายความว่าถ้าหากเพื่อนๆมีการเล่นหลายตัวละคร ก็สามารถไปทำการขุดดินกับตกปลาแยกกันตามแต่ละตัวละครได้ ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่เราสามารถใช้ในการปั๊มในเรื่องของการมาขุดดินกับการตกปลานั่นเองนะครับ โอเค ซึ่งในครั้งนี้จะแตกต่างกับครั้งก่อนนิดนึงตรงที่ว่าผมมีการหยิบอาหารมาด้วยนะครับ ชินลินโทมาโต้โนซาลาดะ อันนี้คืออาหารตัวมะเขือเทศป่าแบบสลัดนั่นเอง ซึ่งอันนี้จะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์การได้รับไอเทมเกี่ยวกับผักเพิ่มขึ้น 200% นะครับ แล้วก็ยังมีโอกาสเกิดในเรื่องของวันมอเพิ่มขึ้นอีก 5% ด้วย ซึ่งการมาขุดดินในที่นี้นะครับ มันจะมีโอกาสได้ผักอยู่ 2 ชนิด อันนึงเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของมะเขือเทศ แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นในเรื่องของนาเบรุทาเกะอันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการใช้งานกันดีกว่า ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมครับ ทำการตกปลาจนกว่าจะ fever แล้วเราก็ค่อยไปทำการขุดดินนะครับ โอเค เกิด fever เป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็มาทำการกดกินอาหารกัน ทำการกินสลัดมะเขือเทศป่าอันนี้ไปนะครับ มันจะเพิ่มโอกาสได้ผักเพิ่มขึ้น 200% โอเค จากนั้นก็ทำการมาขุดดิน ครั้งที่ 1 โอ้ นี่ครับ เปิดมาผมได้นาเบรุทาเกะ3อันเลยนะครับ ซึ่งมันจะมีเป็นเห็ดกับมะเขือเทศ ที่จะเป็นไอเทมเกี่ยวกับผัก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีการกินอาหารอันนี้เข้าไป ก็จะมีโอกาสได้รับไอเทม2อันนี้มากยิ่งขึ้นครับ ดูสิ ได้มะเขือเทศมาอีก2ครั้งเลยนะครับ โอเค ขุดต่อ ได้หินนาเบรุล็อกมานะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นการเพิ่มเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะเจอไอเทมชิ้นอื่นเนี่ย มันก็ยังมีอยู่นะครับ โอเค ขุดต่อไป ได้มะเขือเทศอีกแล้ว ได้มะเขือเทศอีกแล้ว <laughs> เนื่องจากว่าไอเทมมะเขือเทศเนี่ย มันเป็นประเภทผักก็เลยมีโอกาสได้มากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ได้เห็ดมาอีก1ครั้งแล้ว ขุดต่อไป ได้มะเขือเทศ ขุดอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็ครั้งสุดท้าย ถึง ก็ยังได้มะเขือเทศอยู่นะครับ <laughs> รู้สึกว่าไอเทมประเภทมะเขือเทศเนี่ย มันจะออกง่ายกว่าในเรื่องของตัวเห็ดนาเบรุทาเกะกันสักหน่อยนะครับ แต่เมื่อกี้นี้ผมก็ได้ตัวเห็ดนาเบรุทาเกะมา3อัน แล้วก็ได้มาอีก3อันก็คือได้มา6อันจากการที่เราขุดดินในครั้งนี้นะครับ โอเคครับ และนั่นก็เป็นวิธีการหาเงินกับ NPC ยากิสุหรือ Yerkes นะครับ ก็จะเป็นการไปหาไอเทมจากการขุดดินตามดาวต่างๆ มาทำการส่งให้กับเขา โดยเราจะได้เงินมา 600,000 meseta ต่อสัปดาห์ แล้วก็อย่างหนึ่งคือตัว Quest Calendar ตรงนี้นะครับ เราสามารถแยกกันทำรายตัวละครได้ ถ้าหากเพื่อนๆมีหลายตัวละครก็สามารถส่งได้มากขึ้นตามนั้นด้วย หรือก็คือเราจะได้เงินมา 600,000 meseta ต่อสัปดาห์ต่อตัวละครนั่นเองนะครับ ยิ่งมีเยอะเราก็ยิ่งได้รับเงินเยอะตามไป แต่ว่าก็ต้องมีการหาไอเทมที่มากขึ้นตามไปด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับอาหารนะครับ เนี่ยผมขอไม่เจาะลึกมากก็แล้วกันอีกอย่างหนึ่งคือการที่เราไปหาของพวกนี้ไม่จำเป็นต้องกินอาหารก็ได้ เราก็สามารถใช้ดวงตัวเองนี่แหละในการไปหาในเรื่องของไอเทมชิ้นนั้นๆไปนะครับแต่ถ้าใครที่มีวัตถุดิบในการแลกอาหารเยอะ หรือไม่ก็อยากได้ไอเทมชิ้นไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็ควรจะไปดูนะครับว่าอาหารแต่ละอันนั้น มันมีการแลกยังไง มีการ buff เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง ซึ่งอันนี้ผมไม่ขอเจาะลึกนะครับ เพราะว่าอาหารมันมีแบบหลากหลาย แล้วก็ buff แตกต่างกันไป ก็เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปก็เลยจะไม่ขอลงลึกมากนะครับ แล้วก็ถามว่าใครที่ยังสงสัยเรื่องไหนอยู่เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน